กูบูแดกน้ำยาเฮี้ยนี่หน่อยแดกแล้วเป็นอมตะกูบูกินไหม Bad Omen เนี่ย
ไหนไหนขอหน่อย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเขียเอาแล้วปิดปิด เอ็น พี ซี ให้ดีนะเว้ยพี่เปรม
อ๋อกูอยู่ฝั่งมันกันแล้ว
แดกแล้วเป็นอมตะกูบู Bad Omen
ปิดได้หน่อยปิดได้หน่อย
เอามันเข้าตัวกูกูบูกินเร็วแฟนทอมจะข้าม
ปิดได้หน่อยเฮ้ย
สดเลยสดเลย
แม่งสดจริง
เย็ด
เรียบร้อยไม่มีใครฆ่ามึงได้แล้วคุณบูตอนนี้
เย้ ลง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 ไปอยู่ตรงกลางเออตรงข้างล่างไปอยู่ทั้งหมดรีบรีบรีบไปอุดก่อน
พี่ไม่มีพี่ไม่มีบล็อกอุ่นเลยอ่ะ
ไปหาเลยพี่
คุณบูมึงทำเหี้ยอะไรลงไปเนี่ยมึงรู้ป่ะเนี่ย
อ๋อไม่รู้ครับ
เหลือสองตัวเนาะอ๋อนั่นนั่นอีกตัวอีกตัวเออเออหมดแล้วโอเครอเว็บต่อไป ต้องขึ้นที่สูงนะ
ไอ้นี่ผู้มีประสบการณ์เยอะเนี่ยธนูเต็มตัวเลยเนี่ย เอ้า เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไล่ฟันกู
โอ้ยที่แหลก เซิร์ฟแหลกอีกเนี่ยตายแล้วสามหัวใจ
คุณโบ ไอ้เปรมหลังเรา อุ้ย กูระวังนะมันยืนอยู่แถวนี้อีกตัวหนึ่งนะไอ้เปรมหลบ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  วิ่งไปเลยเปรมวิ่งไปเลยวิ่ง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 ไปดิไอ้เปรมวิ่งดิ ไอ้เปรม
กูวิ่งไม่ได้ไหนเยอะ ยังวะ
หมดยังวะหมดยังวะ
เหี้ยกว่ากูลดเลยสัตว์
เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
ลืมไปว่ามีนมมันล้างได้นี่หว่า
ไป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  ไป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 
อืมอืม ให้บูฆ่าดิให้บูฆ่ามันวิ่งไปหาบูดิ ไอ้บูไอ้บูวิ่งดิ
ไปไปวิ่งวิ่ง
บูมันโดดตาม กูจะตายไอ้สัส
เออเออเออกูโดน
ไอ้เปรมมึงจะตาย
เฮ้ย เออเออ เออ ไอ้เหี้ยเวฟใหม่ไอ้สัตว์หรือยังไงทำไมมันเลทมาอีก
อันนี้พี่ไม่ได้เสกนะ
โอ้โหเหี้ยเดี๋ยวก็ไม่เต็มไอ้สัตว์กูเนี่ยแม่งไอพีเนสมึงมาช่วยอีกทีนึงดิ
ไปดูเลย
โอ้ย
ไอสัตว์เอ้ยมันเยอะจังวะ
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ไอเปรมวิ่งไปหายบู เอา คุณบูคุณบูมึงมั่วละหมัดเลยนะ
มันมาเยอะเกินไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
เยอะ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 
ต้องช่วยแล้วแหละไอ้สัตว์
ยูเบอร์เกอร์ไอ้สัตว์แม่งเขียนนี่ด้วย
ว่ากูต้องมีตายแน่ไอ้เหี้ยรอบเนี้ย
อยู่อยู่ใกล้ๆกูเลยวะอยู่ใกล้ๆกูเลยวะกู
เวฟ มันจะรอดเหรอวะ
บูกูยิงอยู่กูบู
อ้าวกูยิงใส่
แม่งเข้าเหลือ กูเรียมกูตีแม่งไม่ได้ด้วยเฮ้ยแม่งไล่กูสัตว์ โอ้ยเหี้ย
ไหน
แม่งแดกหาพ่อมึงน้ำยาอูเมน
เออไอ้เหี้ยแม่งโง่อย่างวะไอ้สัตว์
ไม่พอมึงอยากกินเหี้ยภาษาอังกฤษอ่านออกไหม
กูตีอยู่กูตีอยู่กูตีอยู่
กูถามจริงไงบูมมันมึงโง่อย่างวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ก็ขำเหี้ยอะไรไม่รู้ไปหลอกแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ไหววะ
โอ้โห มึงจะเดือดอะไรกันล่ะกูว่าช่วยอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
แม่งแม่งเหลแล้ว มันเหลกแล้วไอ้สัตว์
เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ย หมดยังวะแม่งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ยังไม่หมดมาอีกเวฟนึง
เออมีตัวบินมีตัวบิน
เหี้ย Phantom มันโคตรน่ารำคาญนะ
ดูบินอย่างเยอะ
ไอ้อันเล่มันโคตร โคตรรำคาญแม่งเลย
น่ารำคาญ เช้าที
เฮ้ย
กูกูกูปรับ
ถ้าข้างล่างมีตัวถือป้ายอ่ะ
เอ้ยตัวธงตัวธงตัวธง
ดาบเหล็กมึงมึงแรงจังวะไอสัตว์ยื้อเกาะจะเกาะจะแตกกันเนี่ย ไม่ได้ใส่ unbreaking เลย
เออแหวได้ไอ้เหี้ย
ของถูกแล้วของถูกแล้วมามา
ไปของลดราคาไปเหี้ย
ฮี
ของถูกของถูก
Hero of the Village บูโอคอนเนอร์ไอสัตว์ ไอเปรมวิ่งไปหาไอ้บู คุณบูมึงรู้สึกไงกับ เอ วี เอ็ม เนี่ยเนี่ยทัวร์ลงอ่ะ
เออ เอ็ม วี เอ็ม เลยมันโคตร เอ็ม วี เอ็ม เลยแต่แม่งยากใช่ไหม
อ่ะคุณบูเอานี่ไปการตายนะเผื่อมันมาอีกนะคุณบูอ่ะนี่อันนี้อันนี้อันนี้ของดีแล้วอันนี้ของดี
ไหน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 
โทเทมโท
มาอยู่นี่ดิมา
โทเทมโทเทม
มารวมรวมกันดิ
กูให้โทเทมมัน เอาไปเอาไปเอาไป
อ่าเดี๋ยวกูอ่ะ
อันนี้อ่าเอาไปเอาไป อุ้ย
ไหนไหนไหนมาถ่ายรูปมันดิไอ้เหี้ยมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปเหี้ยอะไรของมึงวะ
เอ็ม วี เอ็ม ชนะครับผม เอ็ม วี เอ็ม ชนะ
เอ็ม
กูไม่ถ่ายกูไม่ถ่ายเฮียไปก่อน
ไอเบมมาถ่ายรูปดิ
กูไม่ถ่ายเฮียกูไม่ถ่ายครับ
ถ่ายเร็วเบมมา
อ่ะคุณบูคุณบู มาถ่ายดิคุณบูมาถ่ายดิไม่ต้องกินไม่ต้องกินเดี๋ยวเดี๋ยวมาล้างสถานะคุณบูก็ไปแลกก่อนนะได้
มามามาถ่ายมาถ่ายถ่าย
เงยเงยนะ
ถ่ายยังถ่ายยังไอเปรมมึงกด เอฟ ห้าดูดีๆดิถ่ายยัง
เออ เออถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันแรงมันแรงมันแรง
เฮ้ยเฮ้ยเอาตีผิดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อืม คุณปั๊ดมึงรู้เรื่องเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
เอ้ย
Minecraft จะพังแล้วเมืองเนี้ย
อ่ะไม่รู้ครับ ไม่รู้เชื่อเลย
ไม่แต่งดอ
ไอสัตว์อย่างฮาเลยโอ้โห
เวลกูไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยบูไอ้สัตว์
ผมสะเดาะแกไปแล้วครั้งหนึ่งพอ
เหี้ย
ผมอยากชิม <laughs> คุณรั่วเลยสัตว์
เออ
สุดยอดครับ
บูมึงนี่แม่งกระบือจริงๆเลยเฮียเฮียบูมึงทำไปทำเฮียมึงนั่งลงดิสัตว์
จะกินให้หมดไหมล่ะกูมีเพียบเลยไอ้เหี้ย Bad Omen
ไม่เกี่ยวได้กูนะอยู่ที่มึงนะมึงให้มันกินเองนะอันเนี้ย หัวเสียกูไม่ได้แล้วนะ
เด็กกูไม่เล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง
แม่งรู้อยู่แก่ใจยังจะแดกไอ้เหี้ย
มัน มันรู้แล้วน่ะมันรู้แล้วน่ะไม่ใช่ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไหนมานี่ดิมึงมานี่ดิมานี่ดิ
ไอ้เหี้ยบูมมันทำไปทำเหี้ยอะไรมึงนั่งลงนี่สัตว์มารวมตรงฟาร์มดิฮะ
มานี่ดิ มานี่ดิสัตว์ สัตว์ไอ้สัตว์
มึงไปฆ่าเขาทำไม คุณบูมแม่งไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
ไอ้ได้ แล้วพวกมึงกินเข้าไปทำไมอ่ะสรุปเนี่ย
ไม่ไม่เอาแล้วนะครับรสชาติเป็นไงครับไม่เอาแล้วนะ
อ๋ออยากลองรสชาติครับอืมอร่อยไหม
คุณบูมมึงนั่งขำอยู่น่ะ
เกือบปีแตกไอ้เหี้ย
เปล่าครับ
แม่งจะปีแตกตั้งแต่กูว้าแม่งมาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เออ
อะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรวะตอนนั้นอะมึงเจออะไรแล้ว
ก็คือกูกูมีเครื่องให้มันใช้อยู่ก็อยากลองใช้เครื่องมั่ง
ไอ้เหี้ยหนุ่ยเอ้ยมึงนี่แม่งจริงๆเลยสัตว์กูรู้แล้วมึงรู้แล้วว่ามันคืออะไรมึงจะกินอีกไหมเนี่ย
ต้อง
โอ้ไม่นะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีครับอืม
เดี๋ยวเขาก็ฆ่ามึงเลยเขายิ่งมันๆมึงกับกูอยู่
เฟรมทูทอต